สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะที่ Perfectcar ลาซาน 87 บางนาเขตบางนากรุงเทพนะครับผมพบกับรถดีๆเช่นเคยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตัดเข้าเอาเนื้อเนื้อเลยวันนี้น้ำน้ำน้ำน้อยเดี๋ยวเอาเนื้อเป็นหลักครับผมใครชอบเนื้อบอกกันได้นะร้านนายหมีอยู่ใกล้ๆเต็นท์เราอร่อยมากบอกงี้เลยครับผมที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นเจ้า Honda Civic ตัว 1.8 E ปี 2015 นะครับผมก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่สำหรับเครื่อง R18 นะครับสายตระกูล Civic ยังไงเข้ามาบล็อก R บล็อก R นี่พัฒนามาจาก Civic FD เรียบร้อยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคุณภาพสีบอกเลยให้ 99.99 เลยนะครับผมแทบไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย วัยรุ่นส่วนใหญ่รู้จัก วัยทำงานส่วนใหญ่รู้จัก ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเพราะเห็นกันอยู่บนท้องถนนกันมากมายอยู่แล้วครับพี่บอกเลยครับตอนเปิดตัวยังไงราคาไม่ต่ำกว่า 800,000 แน่นอนตัว S ตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็ 800,000 แล้วตัว E อยู่ประมาณ 850,000 EL นี่อยู่ประมาณ 900,000 ท็อปสุดอยู่ประมาณล้านกว่าบาทครับผม ราคาของเราบอกเลยนะรถใช้งานไปแค่ 5 ปีเองตอนนี้หายไปครึ่งต่อครึ่งเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผมว่ามันจะคุ้มยังไงบ้างก่อนอื่นก่อนพาดูผมขออนุญาตบอก character เลยแล้วกัน character รถคันนี้นะเป็นเน้นในเรื่องของอารมณ์สปอร์ต เรียกว่าเป็นซีดานแนวสปอร์ตที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันถามว่าสปอร์ตยังไงผมพาดูตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ผมเห็นให้เห็นหน้าเต็มๆของ ตัวด้านหน้าก่อนนะ ทะเบียนสวยนะ1985มีเลข9มีเลข8มาให้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมครับเงาเงาขี้กากไม่ขึ้นพี่ไม่ต้องขาดอะไรแสดงว่าดูแลรักษาดีขี้กากเป็นศัพท์ที่เขาเรียกรถจริงๆตากล้องคุณขำอะไร มันคือศัพท์นี้จริงๆถ้าขี้กากขึ้นนี่คือจบเลยนะความเป็นโครเมียมแทบไม่มีความสวยไม่ยิงทรายก็ต้องเปลี่ยนกระจังทิ้งไปเลยไม่งั้นมันไม่สวยจริงๆครับ ไม่มีรอยหินดีดไม่มีรอยอะไรเลยคิ้วด้านล่างก็เป็นแบบโครเมียม สีเทาเมทัลลิกอันนี้มีรถมีทุกแบรนด์นะนิสสันมีมาสด้ามี Honda มีโตโยต้ามีซูซูกิมีเป็นสียอดนิยมซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกนะครับผม ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงามาให้นี่เห็นไหม ไม่ใช่แม็กอลลอยสีด้านๆโหลๆนะพี่ แม็ก two-tone อลลอยปัดเงามาให้นะครับผมยางปีใหม่ใช้กันนานๆได้เลย แต่ที่ชอบอย่างหนึ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะ แต่ให้ดูข้างนอกก่อน ถ้าเห็นด้านในอ่ะจะเห็นทัศนวิสัยที่มันชัดเจน การเกิดอุบัติเหตุจะน้อยลงมาก Civic ใส่ใจให้ครับผม รถระดับนี้เปิดตัวกัน 800,000 ไปปลายถึงล้านต้นๆ บอกเลยนะออปชั่นล้านต้นๆ แต่วันนี้ซื้อกันเนี่ยราคาหายไปครึ่งๆรถใช้งาน 5 ปี ที่อื่นแพงกว่านี้แน่นอน เพราะผมเช็คราคามาแล้วก่อนตั้งราคาครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้าง ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน มือเปิดเป็นแบบโครเมียม เพิ่มความหรูหรากุญแจแบบ keyless หรือว่า Smart Entry หรือว่า Intelligent Key แล้วแต่แบรนด์เขาจะเรียก ก็เอาไว้ง่ายครับ รัศมีห่างจากตัวรถเนี่ยไม่เกิน 80 เซนติเมตรเนี่ยก็สามารถกดทีนึงก็ปลดล็อก กดอีกทีนึงก็ล็อกรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจมาเลย ฟิล์มดูด้วยสายตาเป็น 60 ประหลอดทั้งคัน น่าจะเป็นไฮคูนะที่ผมดู ด้านหลังครับ โลโก้สวยงามแน่นอนครับ อันนี้ไฟเบรกขนาดใหญ่นะ กลางคืนบอกเลยจ้ามากครับผม แล้วก็โลโก้ตัว 1.8 มาให้ในตัวของ Civic ครับ ด้านท้ายครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากครับผม นี่อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือถอดล้อแทบไม่เคยได้ใช้งานเลย ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครมีรถเล็กอยู่อ่ะ อยากจะขยับเป็น C segment เนี่ย ที่ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระอย่างนี้ผมแนะนำนะ ข้อดีของ Civic คือตอนเขาเปิดขายอะครับ ในรถ segment เดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Sylphy หรือว่าจะเป็นตัว Corolla Altis เนี่ย อันนั้นยังเป็นช่วงล่างแบบคานแข็งอยู่ แต่ของเขาเป็นแบบปีกนกอิสระมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้อดีคือเวลาล้อใดล้อหนึ่งตกหลุมไปเนี่ย มันไม่ตกสามารถตั้ง camber ได้ลบ camber ได้จัดทรงให้สวยงามได้ครับ อันนี้เป็นผมให้ดูความสวยงามของสีด้านข้างนะ บอกเลยพี่รถสีนี้ขัดเคลือบสีหน่อยนะ ดูแลดีๆหน่อย ใช้งานได้รถไม่เก่าที่สำคัญของแต่งของเล่นเยอะ สาย JDM หรือสาย USDM มาดูได้นะครับ คันนี้เป็นหน้าดิสหลังดิสนะ หน้าดิสหลังดิสให้นะครับผม โอเคสวยงามเลยแหละ เอาจริงๆอ่ะดีไซน์มันสปอร์ตมาก ไม่ว่าจะเป็นความสูงของตัวรถที่ออกแบบมาเนี่ย ไม่สูงมากช่วยในเรื่องของ aerodynamic ในการแหวกอากาศได้ดีขึ้นครับ ปะภายนอกเห็นแล้ว ไปดูภายในบอกเลยว่าแจ่มมากๆครับผม โอเคครับ อันนี้ผมอยู่ภายในเจ้า Civic FB ตัว 1.5e ปี 2015 เรียบร้อยแล้วนะ เหมือนเดิมครับพี่ ใครเคยดูคลิปไหนที่ผมพูด Civic ไว้นะ Civic จะเป็นรถที่เน้นสปอร์ตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ ไม่ว่าจะเป็น Civic 3 ดอ Civic ตาโต Civic Dimension และ Civic FD Civic FB จนโฉมปัจจุบันเนี่ยเป็น Civic FC ทุกรุ่นมีความเป็นสปอร์ตเหมือนกันหมด แต่ว่ามันจะมีกลิ่นอายที่แตกต่างและไม่เหมือนกัน รถบางรุ่นมีเสน่ห์มากกว่ารถรุ่นใหม่นะจริงๆ อย่างตัวผมเนี่ยจะชอบ Civic FD กับ FB 2 ตัวนี้มากกว่า เรียกว่าเป็นรสนิยมที่ไม่เหมือนกันละกัน โอเคครับ เดี๋ยวจะมันก่อนที่มันจะนอกเรื่องออกไปไกลนะ พอผมเข้ามานั่งปึ้ง อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในรถคูเป้ เพราะว่ากระจกอ่ะมันบานใหญ่ แล้วปกติตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นรถบางรุ่นบางแบรนด์มันจะเป็นหูช้างเป็นพลาสติกครอบ แต่อันเนี้ยเขาทำเป็นกระจกมาให้ ข้อดีคือเสา A ตรงเนี้ยมันเล็กลง แล้วมันช่วยลดจุดบอดสายตา เวลาเราเข้าโค้ง หรือว่าเราตีโค้งพวกเนี้ยมันเห็นทัศนวิสัยมากขึ้น จะเห็นได้ดีจริงๆ ต้องมองเป็นทางบานซ้าย ต้องลองขึ้นมานั่งรถแล้วลองปิดกระจกดู ปิดประตูให้ครบ อันนี้จะเห็นเลยว่าจุดบอดเนี่ยมันลดน้อยลงจริงๆครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยให้ในเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตครับ พวงมาลัย Civic แทบเหมือนกันเกือบทุกรุ่นเลยนะ คือจะเน้นพวงมาลัยที่ก้านที่มันเล็กกระชับ มันจะไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีตัว multifunction ทางด้านซ้ายมาให้ในสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อันนี้ตัวที่ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้มีมาให้ ครบหมดเลย เว้ย บลูทูธได้ด้วยนะ ตัวนี้นะ บลูทูธได้รับสายวางสายจากตรงนี้ได้ครับ พวงคล้ายๆ พวกตัวพวงของตัว FD2 เลยออปชันคล้ายๆกัน แต่ที่ชอบชื่นชอบอย่างหนึ่งคือไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า ผมอยากให้ดูเห็นคอนโซลอารมณ์คล้ายๆนั่งอยู่ในแบบเหมือนในพวกเครื่องบินหรืออะไรพวกนี้นะ เนี่ยตัวมาตรวัดด้านล่างเป็นมาตรวัดรอบครับผมรอบเครื่องยนต์ แล้วก็แสดงในเรื่องของเกียร์ ส่วนความเร็วแล้วก็พวกโหมดในการใช้งานพวกวิทยุต่างๆ เจมส์ลองปิดประตูมาก่อน เห็นไหมจอแสดงผลแยกกันนะด้านซ้ายมอนิเตอร์แสดงผลด้านขวาเป็นในเรื่องของ ตัวระบบในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้ำมัน เลขไมล์ครับผม แล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นในเรื่องของค่าเอเวอเรจครับ สีตรงนี้เปลี่ยนได้ด้วยนะ เวลาวิ่งไปเขาก็จะเปลี่ยนให้บอกว่าถ้าสีเขียวเนี่ยก็อยู่เรียกว่าอยู่ในโหมดที่ประหยัด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าก็อยู่ในโหมดใช้งานปกติครับ ค่าเอเวอเรจเนี่ยพี่จิ้มได้ดูได้ด้วยตัว multifunction ด้านซ้ายอย่างเดียว เอ้ยนั่งแล้วชอบนะ feel มันใช่ แล้วเจอกับราคาที่มันว้าวอ่ะ ผมบอกเลยนะ ผ่อนสบายอ่ะพี่ใช้เงินออกรถ100นึงเดี๋ยวไปพูดกันท้ายคลิป เดี๋ยวจะผิดคอนเซ็ปต์ของเรา อย่าหมั่นไส้ผมนะ <laughs> อย่าหมั่นไส้ผมนะ แต่บอกไว้เลยว่าราคา หายไปครึ่งนึงอ่ะ ผ่อนสบายอ่ะ ราคาถูกกว่าอีโคคาร์มากอ่ะพี่ โอเคครับ คอนโซลตรงกลางครับผม อันนี้ก็เป็นตัว front หน้าจอวิทยุของเขานะ CD ได้ AUX FM AM ชอบที่สุดคือ Air Digital Air Digital ดูไม่เก่าไม่ล้าสมัยเลย เนี่ย ปรับอุณหภูมิได้ ตามอิสระ ผมจิ้ม auto ก็จะปรับแรงลมให้เองอัตโนมัติครับ มีไล่ฝ้าหลังไล่ด้วยความร้อน ไล่ฝ้าหน้าไล่ด้วยลมให้ครับ รถแบบ Civic บอกเลย ชอบชอบมากๆเลยก็เป็นรถที่วัยรุ่นส่วนมากนิยมอยู่แล้วครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย AUX มีชาร์จไฟ 12 โวลต์มีให้ครับ เกียร์มี บางคนขึ้นเขาบางแบรนด์มีเกียร์ L อย่างเดียว อันนี้ทำมาให้หมดเลยครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 D3 D ธรรมดา คุณไปเล่นเกียร์ได้เลย ใครเล่นเกียร์เป็นบอกเลยสนุกมาก ชอบอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าพัฒนาต่อเนื่องมาจากได้ดีจาก Civic FD นะ Civic FD เนี่ยเบรกมือจะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ใกล้ๆเกียร์แต่พอเป็น FB ผมรู้สึกว่าก้านเบรกมือเนี่ยเขาทำได้ยาวและใช้งานง่ายกระชับดี ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเบรกมือไฟฟ้า <laughs> บอกเลยมันไม่ได้อรรถรสผมโตมากับระบบรถแบบเนี้ย ไม่ใช่ผมไม่ทันสมัยนะผมใช้ได้แต่ผมว่าคิดว่าเบรกแบบนี้มันใช้งานง่ายแล้วก็ มันจับต้องมันได้คล่องมากกว่าอยากจะกดปุ๊บก็กดเลยไม่ดึงปุ๊บก็ดึงเลยไม่ต้องมาคอยนั่งกดนั่งจิ้มช่องเก็บของมีให้ครับตรงนี้นะวางแก้วได้ ช่องเก็บของตรงนี้ก็มีให้นะภายในอันนี้ก็ไว้สำหรับใครที่เสียบ USB เนี่ยก็เสียบซ่อนเก็บในนี้ได้เลยครับผม เพดาน ของดีต้องโชว์ <laughs> เพดานของดีจริงๆคือรถคันนี้นะจุดขายของรถคันนี้จริงๆไม่ใช่จุดขายของ Civic นะ ทำไมต้องเป็น Civic FB คันนี้ครับคือ 1 เป็นสีมาตรฐานยอดนิยม 2 เลขไมล์ใช้น้อยครับรถ 10R เลขไมล์ใช้ไปพูดกันตรงๆเลยนะพี่รถไม่มีกลับไม่มีกอไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 150,000มีประวัติดีเช็คศูนย์ได้รถใช้งานไป 5 ปีนะครับผมรถใช้งานไป 5 ปีเบาะหนังสีเบจ ภายในเป็นดำตัดเบจครับให้อารมณ์ความสปอร์ตปนความหรูหรามาให้นะครับผม หนังไม่มีย่นไม่มีปริไม่มีตะเข็บด้ายแตกที่วางแขนหน้าหลังมีมาให้หมด เอาจริงๆนะผมชอบเป็นคนชอบอารมณ์ขับรถเงี้ย นั่งเหมือนกึ่งจะนอนขับแล้วทุกอย่างมันโชว์แสดงและทัศนวิสัยมันดีหมดทุกอย่างบอกเลยนะพี่ใครชอบรถทัศนวิสัยสปอร์ตสปอร์ตต้องเป็น Civic ส่วนเรื่องจะผ่อนหรือว่ายังไง Civic เรามีตั้งแต่ FD FB FC ท่านมาดูได้เลยครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า โอเคครับพี่อันนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าพัฒนาดีอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่ง Civic ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตระกูล R18 ในโฉม FC นะ FD FB FC R18 เหมือนกันแต่ว่าพัฒนาเครื่องยนต์มาเหมือนประมาณเครื่องบล็อก L ในพวกแจ๊สแหละแจ๊สตัว GE ก็ L15A เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยัง L15 เหมือนกันครับแต่มีการพัฒนามาเรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องผมจะบอกทุกครั้งเสมอเวลาที่ดูรถนะครับผมคุณควรดูบริเวณโครงสร้างหลัก ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหลักทางด้านข้างโครงสร้างหลักทางด้านหน้า รถทุกคันของ Perfectcar ครับไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไม่มีกอไม้ไม่มีรถไม่ดีผมขายไม่ได้อยู่มานานเป็น10 ปีแล้วครับพี่ถ้ามีเอารถมาคืนนะผมซื้อคืนรถให้เต็มราคาเลยวันรับรถมีใบสคบอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยมา QC ตรง ABS ยังอยู่เลย น้ำมันเบรกก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่สีไม่ดำ ของเหลวทุกอย่างไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กครับเนี่ยสายพานยังใหม่ๆอยู่เลยแสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนมาตัวใดไม่มีร่องรอยการสึกหรอมา QC ยังอยู่เลยรถคันนี้ดูแลรักษาใช้งานดีนะ กล่องฟิว โหกล่องฟิวหมุดไม่เคยถอดเลยครับ เรียกว่าหมุดไม่เคยถอดเลยกล่องฟิวยังอยู่ครบทุกอย่างครบครับผม โอเค วัยรุ่นนะ แนะนำวัยทำงานแนะนำวัยกลางคนแนะนำ ถ้าจะเป็นรถคันแรกเหมือนตอนผมซื้อรถอ่ะ มันต้องเป็นรถคันที่สอง งั้นผมไม่ถึง ผมซื้อคนเดียวไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ย ผมก็ทำไมไม่ดูรถที่ใช้งานไปแล้วต้อง 4-5 ปีรถใช้งานได้ ผมเบื่อผมก็ขาย เนี่ยผ่อนสบายราคาถูกกว่าอีโคคาร์ตัวเริ่มต้นอีก ราคาถูกกว่าอีโคคาร์ตัวเริ่มต้นอีกนะครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปราคากันหน่อยดีกว่าป่ะไปชมกันครับ โอเคครับ ขออนุญาตสรุปราคานิดนึงจ้ะพี่ แต่ก่อนสรุปราคาบอกผลประโยชน์ที่ลูกค้าทุกท่านจะได้นะ อย่างแรกเลยรถคันนี้คุณสามารถดู rate ดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ เพียงแค่คุณเอาเอกสารมายื่นจัดไฟแนนซ์มาเช็คเครดิต ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ 2.79 ครับผมให้ดอกเบี้ยแล้วของแถมผมไม่ตัด หลายๆคนนะมาซื้อรถที่นี่ได้ของแถมไปโดยไม่รู้ตัวกันหลายท่านจริงๆนะ อย่างแรกคือค่าจัด อย่างที่ 2 คือฟรีค่าโอน อย่างที่ 3 ค่าดำเนินการผมฟรี ผมไม่เรียกเก็บ ถ้าเรียกเก็บดาว หรือว่าลูกค้าอยากจะดาว คือจะเอาเงินทั้งหมดไปลดในยอดจัดไฟแนนซ์เลย คือ 1 คุณจะผ่อนน้อยลง 2 คุณจะเป็นหนี้น้อยลงครับ และที่สำคัญโปร top up ผมยังอยู่นะครับ ลูกค้าวางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดเพิ่มให้อีก 1 เท่าตัว 1 เท่าตัวนะครับ เรียกว่าใจแลกใจกันเลย คุณวางเท่านี้ผมลดให้เท่านี้ไปเลยครับ สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ของแถม 2 อย่างนี้ก็ได้กันไปเกือบ 40,000 บาทแล้วนะครับผม และก็ไม่รวมบริการขัดเคลือบสี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศปีหนึ่ง แล้วก็การรับประกันเครื่องเกียร์กล่องสมองกลเบ็ดเสร็จของแถมมูลค่าอยู่ประมาณ 50,000 บาทครับ หรือว่าใครจะดูเป็นแบบใช้โปรออกรถ 100 บาท ออกได้ครับ คันนี้ออกรถ 100 บาทนะ ถ้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทพี่ ประมาณ 7,000 บาทนะ ผ่อน 7,000 ได้รถ C segment แบบนี้ไปเลย รถ ผู้บริหารหลายท่านใช้ Civic เยอะนะ แล้วก็วัยรุ่นส่วนมากใช้ Civic เยอะ ก็ดูดิพี่ ความใหม่อย่างเงี้ย สมมุตินะ เอาง่ายๆ ไป hang out ศรีนครินทร์กันเนี่ย ลงมาจาก Civic กับลงมาจากอีโคคาร์อันไหนน่าดูกว่ากันพี่ อันไหนเสริม character ได้ดีกว่ากัน แล้วก็ราคา เท่ากัน แล้วก็เบื่อเมื่อไหร่เปลี่ยนก็ได้ราคาไม่ตกผ่อนก็ผ่อนถูกกว่าครับถ้าใครสนใจรถดีๆอย่างนี้สถานะยังโสดอยู่นะครับณตอนนี้มีคันเดียวในเต็นท์ที่เป็นสีนี้ครับถ้าใครชอบเดินเข้ามาบอกมาหาปักได้เลยนะเดี๋ยวปักดูแลให้ยังไงคุณที่คุณจะได้แน่นอนเมื่อคุณมาเจอผมคือ 1. ประสบการณ์ก่อนการซื้อ 2. ระหว่างซื้อ 3. หลังการขายครับผมแล้วผมเชื่อว่าผมรับผิดชอบทุกคำพูดที่ผมพูดกับลูกค้าได้แน่นอนครับถ้าใครสนใจอยากให้ผมดูแลก็ทักเข้ามาถามผมบอกว่ามาติดต่อปักก็ได้หรือว่า ทักเข้ามาถามแอดมินทุกท่านยินดีดูแลให้เบอร์โทรด้านล่างตามนี้ครับด่วนโทรครับไม่ด่วนพิมพ์มาไลน์ครับเบอร์โทรขึ้นไลน์ สแกน QR code ก็ได้ครับหรือว่าที่สำคัญนะต้องทำอันนี้ต้องทำเลยต้องกดกระดิ่งและ Subscribe ไว้ด้วยครับเวลามีคลิปเข้าใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดและที่สำคัญครับ รับเทิร์นรถทุกรุ่นราคาสูงไม่ซื้อเองไม่เป็นไรแนะนำเพื่อนมาเรามีค่าแนะนำให้ยังไงฝากติดตามสาระดีๆกันด้วยนะครับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าลดราคา 690,000 ลดเหลือ 400,000 คู่แข่งเขาราคา 850,000 เดี๋ยวผมพามาดูกันเป็นรถรุ่นไหนที่สำคัญเป็นรถปี 2019 เลขไมล์ 3,000 วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ